ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจ
เอาละพี่น้องที่รักครับเสื้อแดงทุกคนนะครับ เราต้องการภาพขอให้พี่น้องยืนขึ้นทุกคนเลยครับเพื่อเอาภาพออกสื่อนะครับพี่น้องครับยืนทุกโต๊ะเลยทุกโต๊ะเลย จะได้ภาพสวยนะครับ จะได้เห็นว่าพี่น้องเรายังอยู่ยืนขึ้นทุกคนเลยนะครับพี่น้องครับเออตบมือหน่อยตบมือหน่อยยืน ขอให้ยืนทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกคนยืนนะครับเพื่อเก็บภาพสวยๆนะครับ
เดี๋ยวขอขัดจังหวะนิดนึงเอาข้างหลังยกมือหน่อยเร็ว ขอเสียงไทยโยโหร้องกันหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณทุกทุกท่านขอบคุณทุกทุกคนด้วย
หากวันนี้ฉันพบเธอเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิต จะดูแล ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจฉันยังรักเธอไม่เลย คนจนต้องจนต้องมีคนดีมีคนเดียวที่พอออกจากใจ
พี่น้อง เสื้อแดง ที่รักประชาธิปไตยทุกคนครับ นี่คือพลังอันยิ่งใหญ่ ของพวกเราณอิมพีเรียลแห่งนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของเสื้อแดงของสมุทรปราการและก็หลายที่มารวมกันอยู่ที่นี่ในวันนี้นะครับพี่น้องกำลังทยอยหลั่งไหลกันมาไม่ขาดสาย เราส่งเสียงดังๆหน่อยพี่น้อง ดังหน่อยครับ เวทีการต่อสู้ของพวกเราจำกันได้ไหมครับเมื่อห้าหกปีที่แล้วเจ็ดแปดปีที่แล้ว วันนี้ถึงร่างกายมันจะแก่ก็ช่างมันแต่หัวใจเรายังหนุ่มใช่ไหมครับ เรายังสู้ไหม สู้ไหมครับ ยืนหยัดต่อสู้ชัยชนะ เป็นของประชาชน เราให้กำลังใจนายกเศรษฐาสู้ต่อไป ให้นายกทักษิณหายไวๆใช่ไหมครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจ ซึ่งกันและกันทั้งท่านนายกทักษิณนายกเศรษฐาโดยเฉพาะคนอยู่แดนไกลส่งเสียงดังถึงนายกยิ่งลักษณ์หน่อยครับพี่น้องครับ จำนายหญิงของเรานายกยิ่งลักษณ์ไหมครับ รักไหม พร้อมทั้งส่งกำลังใจไปให้อุ๊งอิ๊งชินวัตรหน่อยครับพี่น้องครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ดังๆครับ และอีกท่านหนึ่งนายกสมชายเราก็ยังคิดถึงกันอยู่ใช่ไหมครับ เอาละครับวันนี้ มีวันนี้ได้เพราะท่านสงครามกิจเลิศไพโรจน์ที่มีโอกาสทำให้เราได้มาพบกันพี่น้องตบมือดังๆให้ครูประกรณ์เลยครับพี่น้องครับ คนนี้สู้จนอายุเท่าไหร่พี่น้องตัวเลขไม่อยากบอก แต่ว่ายังหนุ่มยังหล่อเฟี้ยวเลย นักสู้หัวใจประชาธิปไตยไม่เคยทิ้งพี่น้องคนเสื้อแดงและพี่น้องสมุทรปราการตบมือเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่ง นี่คือเสาหลัก ของประชาธิปไตยสมุทรปราการครับสงครามกิจเลิศไพโรจน์ครับพี่น้องครับ แล้ววันนี้นอกจากนั้น ยังมีน้องๆลูกๆหลานๆที่สานต่อวันนี้ลูกชายอันสุธิรัก น้องโยมาไหมเนี่ย อ๋อน้องโยกำลังมานะครับเดี๋ยวก็ได้พบกับหนุ่มรูปหล่อกินโยพินโยกินเลือดไพโรจน์ครับพี่น้องครับนี่คือทีมสมุทรปราการพวกเราทุกคนและก็เรารักพี่น้องพี่น้องรักพวกเราพี่น้องครับ ที่เลือกตั้งผ่านไปแล้วจะเป็นยังไงก็ช่างมันแต่ต่อไปพี่น้องเสื้อแดงกลับบ้านเรานะครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะมีการปราศัยมีการพูดคุย กันกับแกนนำวันนี้พายัพปันเกตสมชายไพบูลย์ และก็พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ท่านสส ก็มาด้วยท่านสสชื่อชื่อจริง ไม่ใช่ผมเรียกแต่เพื่อนเพื่อนท่านนิคมแต่ว่าชื่อจริงก็นิคมนั่นแหละครับพี่น้องตบมือดังๆให้ท่านสสนิคมหน่อยครับ แล้วก็ นี่ว่าที่สสสมุทรสงครามครับ
ค่ะ ค่ะ นิชาภาโกวิทานนท์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ แพรวพันธ์พุกวิบูลย์นะคะ
อ่าสำริดเหมะค่ะ
ไม่รู้ใครคนนี้ผมไม่รู้จัก อ่ะเดี๋ยวคุณพร้อมของพระเอกรูปหล่อก็มาให้กำลังใจพวกเราวันนี้ถึงถึงเขาจะยังไงก็หัวใจยังอยู่กับพี่น้องเรานะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณเดี๋ยวได้พบกับการปราศัยของพวกเราครับแต่ก่อนอื่น เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านสงครามขึ้นมาต้อนรับพวกเราให้ฟังเพลงไปก่อนๆนะครับกินอาหารให้อร่อยนะครับนี่แกนนำภาคตะวันออกอาจารย์
อาจารย์สุวรรณ
อาจารย์สุวรรณนะอาจารย์กบครับโอเคนะครับ
กินข้าวก่อน
คุณกุ้ง น้องคุณกี้ก็มานะครับ
อ๋อโอเคได้เลยครับ ก็เดี๋ยวจะมีปราศัยกันนะครับ อีกหลาย ๆ ท่านที่จะขึ้นบนเวทีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ให้ชมบรรยากาศนี่ก็คือการกล่าวเปิดงานทักทายพี่น้องนะครับ จากคุณเงาะวรชัยเหมะนะครับ
สนุกกันต่อครับผม ยากแค่ไหน ที่จะบอกเธอ
ก็ เพลงเพราะๆทั้งนั้นนะครับ ใคร
ใจ
เกิดในช่วงยุคนี้อายุก่อนหน้านี้นะประมาณ
ไกลสุดไกล
เก้าสิบ
ที่
นะครับ
ใด ไร้ค่า เปลี่ยวเหงาใจ ไม่มีเธอ เมื่อคำลา ว่า จะกลับมาเร็ววัน เพื่อพบกัน ใจมั่นสัญญา
ใครอยู่ใกล้ๆก็สามารถที่จะมาร่วมงานกันได้เนาะ
ความจริงใจที่มี ยามราตรีมีเพียงแสงจันทร์
คุณปืนมาไหมเพราะว่าต้นสำโรงนะครับ
มีดังแสงตะวัน
ไม่ไกลกันเลยนะครับคุณปืนมาได้เลยนะครับ
นำขอบ ฟ้า มอบร่างกายจิตใจเป็นประกัน ด้วยชีวันของฉันเพื่อเธอ วันสุดท้าย
อ่าเราเห็นด้านหลังไม่ใช่คุณเศรษฐานะครับ
ที่เราได้พบ
โอเคนี่ก็
เมื่อ
อีกท่านเนาะ
ลม หรือเลือนจากลา แต่สบตาบอกความหมายรอบค่า ถึงน้ำตาของเธอที่หลั่งริน บทเพลงเก่าๆนะฮะเอาใจพี่น้องกันด้วยนะเพลงนี้ ตัวอักษรจำได้เสมอ ของใจเธอ
สวัสดีคุณสายยังครับ
ที่ยังห่วงใย คำว่ารักอักษราค่ายิ่งใหญ่ โปรดแน่ใจ ฉันจะเจอ โปรดสัญญา ว่าจะกลับมาเร็ว วัน เพื่อพบกัน ใจมั่นสัญญา ความจริงใจที่มี ยามราตรีมีเพียงแสงจันทร์ มีดังแสงตะวันนั้นขอบฟ้า มอบร่างกายจิตใจเป็นประกัน
วันนี้ทราบว่าคุณพายัพปั้นเกตนั้นจะขึ้นเวที
ด้วยชีวัน
ปราศัยนะครับ
ของฉันเพื่อเธอ
เรายังไม่เห็นคุณพายัพปั้นเกตอยู่ตรงไหนเนาะ
คิดถึงฉัน สักวันละนิด อยากจะคิดถึงเธอเรื่อยมา เธอสบตาบอกความหมาย พบเธออย่างนั้น สนุกกันเยอะๆนะจ๊ะค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณ กำลังใจนะครับจากพี่ๆทีมงานเสื้อแดงด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อ
สวัสดีครับ ก็เราเห็นว่าบางบางคนก็ไม่ได้ใส่เสื้อแดงนะครับ ก็อาจจะมาในชุดสบายสบายเนาะ
ในช่วงนี้พบกับพิธีกรประจำงานนะครับผมเรียนเชิญพี่ชายด้วยนะครับผม
ครับก็ขออนุญาตกล่าวกล่าวสวัสดีบรรดาพี่น้องประชาชนนะครับ ผู้นำกลุ่มผู้นำชุมชน